ในป่าแห่งหนึ่ง มีนกนานาชนิดอาศัยอยู่มากมาย นกเหล่านั้นต่างบินไปมาพลางส่งเสียงร้องอย่างมีความสุข ที่เบื้องล่างมีเต่าตัวหนึ่งเฝ้ามองดูบรรดานกที่บินไปมาอย่างมีความสุข เจ้าเต่าเกิดความรู้สึกไม่พอใจในความเป็นอยู่ของมัน
ทำไมฉันถึงไม่สามารถบินได้แบบนกพวกนั้นนะ
เต่ายังคงนึกฝันอยากบินได้เพื่อจะได้มีชีวิตอิสระเช่นนกเหล่านั้น พลันก็มีนกอินทรีตัวหนึ่งบินมาเกาะที่ก้อนหินไม่ห่างจากเต่านัก เต่ารีบเข้าไปหาแล้วพูดว่า
ท่านพญานก ท่านจะช่วยให้ข้าบินได้อย่างท่านได้หรือไม่
นกอินทรีตอบว่า
เจ้าจะบินได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าไม่มีปีก
แต่ถ้าท่านช่วยข้า ข้าต้องบินได้อย่างแน่นอน
แล้วเจ้าจะให้ข้าช่วยอย่างไรล่ะ
ท่านก็เพียงแต่พาข้าขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็สอนให้ข้าบินไงเล่า
ในตอนแรกนกอินทรีปฏิเสธ แต่เต่าก็ตื้อจนมันตกลงที่จะลองสอนดู จากนั้นนกอินทรีก็พาเต่าบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วนกอินทรีจึงปล่อยเต่า ให้เต่าหัดบินด้วยตัวเอง แต่ยังไม่ทันที่เต่าจะได้หัดบิน มันก็ตกลงไปกระแทกกับก้อนหินตายไปเสียก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ทำอะไรเกินความสามารถของตัวเองมักจะพบกับความพินาศในที่สุด